ครับ
อันนี้พอได้คือได้เสียงเรียงน้ำเสียงหงมาพอมีหอนจำป่ามีหอดจำปีมีหอดชุทนี มีหอดธงชัย หักแน่ หลายคือหลายเสียงมีหอดนิพาพร้อม มีหอดสมพรว่าเดือนหมอสมพรคนละคือไว้พอ อันนี้สมพร อีหยังเราหาอีหยังเราระวังบาทนี้เราสกุลมีหอดระวังพอ อันนั้นผัดว่าประหลาด อันนี้สมพรว่าจังไรนี่มาหลัง อีหยังให้ระวังหรือเราสกุลคือหากระวัง
หาดระวังปู่
ว่าจังท่าน
จ้า
ปาดคนชื่อว่าสมพรนี่แปลกเนาะ
จ้า
อันนั้นกับสมพรประหลาด อันนี้ว่าสมพรหากระวังว่าท่าน
อืม
เพราะว่ามันให้ระวังว่ามา
ค่าอาหาร
ปาดทบมีหอดปูนมีหอดบุญมาก
ต่างประเทศ
อืม
คือว่าจังไรก็ดีเหมือนนั่นแหละลูก
ค่าอาหารต่างประเทศ
ให้ความคุ้นขึ้นให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อทำมาค้าขาย
เย็นนี้
ให้ลูกร้านเจริญไปหนาแล้วลูกเด้อสมจับได้เฮ็ดได้ขังทางพุทธศาสนาเนาะลูกเนาะเจริญเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
เป่าเอามาจะถือหอดมันหลาย
ห้ามพลาด ห้ามพลาด
โอ้ยน้ำลายเต็มหน้าอีพอว่าค่ะ
เจ้าปูอันนี้ของ
ห้ามพลาด
รัชชานะคะ
อันนี้ของอีนางรัชชาพาโชคเดี๋ยวถือผ้าเขาโชคว่า มาหลาย มาหลายคือโลบาท นายหนังแรบาทป่าที่ทบป่าที่ท้าย นายสกุลก็ไม่ ดูสกุลบ่
พลาด
ชื่อพอว่าค่ะ มีหอดนายเอ็มชื่อว่ามันเอ็ม150เลย
อืม
มีหอดป่าเถิดมีหอดทั้งล่างป่าที่ชูมาหลายคือหลายเสียงเลี้ยงน้ำแข็ง มีหอดผู้สมใจก็มีผู้ว่าสมใจก็มีเนาะ
จ้า
มีหอดอีหยังเนาะเดี๋ยวเบิ่งคักคักกันบ่เห็นมีหอด แม่ทับว่ากันมีหอดทับถึงเงินทองถือคนเนาะ
ปู่ตาจัดให้
หลายคือเสียงเลี้ยงน้ำมีหอดนางสาวตะวันดอม
อืม
มีหอดบุญพระไง ด้วยอานิสงส์ทรงให้ลูกหลานได้ทุกโคโอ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 
โอ้ย ม่วนเด้ปู่เอ้ย
มาเห็นบ่
สาธุ
พอที่อวยพรให้ ด้วยปัจจัยที่นำชม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จุดประสงค์อยากได้บุญนั่นแม่นแน่ เนาะโอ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 
ป๊าดสุดยอดเลยปู่
เอาจังที่พ่อที่ให้เพื่อนคนรักก่อน รักก่อนรักก่อนหอดตอนหนึ่งจงจำเอา มาตัวไหนน้อบา เขาท่านอนุมัติไปน้อบา
โปรดใช้
ชั่วถือหอดวันที่สอง
อนุมัติครับ
อนุมัติแล้วว่าทางว่า
อนุมัติปู่อนุมัติ
อนุมัติทันที ว่าตัวไหนน้อ อนุมัติตัวไหนน้อปูที่ผักขาว อนุมัติว่าตัวไหน เอาสองตัวก็ได้ บ่เอาสามตัวบ่ได้ว่า ขอแต่ให้ผู้ขาได้ ปัจจัยนั่นคือรังมา
ป๊าดเสียงปู่มาดีคักดีแน่แท้ปู่
เบื้องนะโอ้ยมาคักมากนะ
ยิ้มมาสิร้องได้
พอข้างใดท้องตัวไม่มีปัญหา ปัจจัยคือรังมาเท่มากคือจังฝ่ายขาดตรงนี้มันว่ามันธรรมดาได้พอลูกหลานพอมีแต่คนใจบุญทุนทานได้มีแต่ผู้อยากเทศอยากถาง
ครับผม
ให้ลูกได้จารึกไว้ ให้ลูกหลานมีศีลมีธรรมมีใจเป็นกุศลมีจิตเมตตานะลูกเนาะ ด้วยผลบุญของลูกของหลานคือได้ถางสะสมบุญมา ที่ให้ตรงร้ายมันกะบ่ได้ เฮ็ดจังไรเนาะเพราะงั้น ชวนว่าใจก็อยากให้ งวดคุณงวดเพลง โอ้ยที่เอาตรงก็ว่า
ตรงตรง
ว่าจังไร
ตรงตรงรถปู่เอ้ย
มันให้ตรงบ่เด้อ
<laughs>
เบาไปร้าย มันที่ร้าย บ่อยากได้แนวผู้หายมาเอาไว้ถ้าตื่นช่วย โอ้ยมาขัดไรพอจะร่ำโดดไรเถอะ
ม่วนเนาะ
ทะลุพอทะลุ
ม่วนเนาะปู่
ทะลุกะบ่ได้
<laughs>
มันอีหยังมาฆ่าข้ออยู่แท้น้อง เอาตรงๆบ่ได้ เลยรักชัย เอาตรงๆบ่ได้ เฮ็ดจังไรบอกบ่ได้ป่ะ เฮ็ดจังไรบอกบ่ได้เขียนเอาได้บ่
จะได้ เขียนเอาปู
บอกว่าได้เขียนเอารถปู่
คันบอกตรงบ่ได้เขียนเอาก็ได้อยู่
อืม
เนาะ
จ้า
ครับ
คันเว้าหลายเขาที่หู
อันเดี
โตนี่เขาบอกขาย
<chuckles>
เอากระดาษมาสิเขียนให้ก็ได้ มันบอกว่าได้เฮ็ดจังไรเนาะเอามากระดาษอย่ามาเฮ็ดทีวี อย่ามาเฮ็ดพอวอเที่ยวชอแต่พอตาม เขียนข้างซ้ายก็ได้ จังโตไงเห็นชัด มันจะหยังล่ะแม่นอีหยังกระดอกกระเรือ
กระดาษ
เฮ็ดจังไรเนาะ เขียนจังไรวะเขียนเลยบ่เป็นเลยยืมยืม
ครับ
มันเขียนจังไรเนาะเพิ่นว่าจะเฝ้าเว้าว่าค่ะ
อืม
จังเขียนก็ได้ตัวว่าขอเขียนนะขอ
อืม
เขียนหน่อย
อนุญาตบ่ปู่เอ้ย
เขียนสองตัวเนาะ
สองสามตัวเขียนน้อยๆครับ
สองตัวเนาะ บ่ทำร้ายกันหรอกเนาะ ขอเขียนสองตัว โผดผายว่าท่าน
ครับผม
เอาก็เอาว่ากัน ปูที่ผักขาวก็เลยบอกว่า ข้าเจ้าเขียนได้เขียนว่าว่าท่าน โอ้เขียนจังไหนเนาะ สิเขียนไรบักเสียเอกเขียนจังไหนเนาะ
ลองเขียนเบิ่งเด้อปู่
โอ้ร้องมันกะร้องบ่ได้เขียน
มือมันบ่ไปติปู่
แม่แล้วเอ้ยมาแค่เนาะ โอ้ยมาเฮ็ดจังไรเนาะจังที่เขียนได้ มาอุกใจไหมตอนนี้ รำเอาดีบ่
ดีอยู่ปู่
ค่ะมา เสียยิ้มเอ้ย ให้มาเขียนให้พ่อ จะถือเขียนจังไรจะถือเขียนได้อีนางแตงโมเอ้ย ว่าคือตั้งท่าขักในป่าคือกินน้ำห้อนน้ำบ่า
เฮ็ดจังจะอยู่ติปู่
โอ้ยหยุดจังท่า จะว่าได้ฝันเอาใช่ไหม ว่าเอาหนักเอาท่าแต่เก่าก็คือบ่เคยเบาหนักป่า มาเรียนโตค่ะ โอ้ยเห็นบากกระดาษ ออกที่เก่าคือกับมาเรียนโตหนักกระรอกกระเรียประชาบอกตรงๆเนาะ
ครับ
ประชาบอกว่าได้บอกตรงเลยเราบอกแปดหาได้นะ
อืม
หายก็เนาะ กลับเอาก็ได้เนาะ
จ้าปู่
ปวด ปวดปลายรถปู่เอ้ย
ว่าตรงขนาดนั้นก็ได้เนาะ
จ้า
ครับ
กำลังเบากับพื้น
ครับ
กำลังเบากับปูที่ผาขาวว่าตรงก็ได้ดอก เฮ็ดคือแปดหามา เนาะ
ครับ
เนาะแมงบลูกหลานเนาะ
ครับ ครับครับ
จ้าแม่นจ้ะปู่
เห็นว่าหนูลูกหลานเขามาถวาย เนาะเอาเนาะ ให้เขียนถ้าเป็นหยังเอาก็เอาว่ากันเอาเฮ็ดจังไหน
สาธุปู่ครับปู่ชีพขาวครับ
ที่เขียนได้จังไหน เขาเขียนเลยบ่เปลี่ยน ใช้วิธีไหนเนาะเหลือปิ้ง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  คิดบ่ออก
เขียนสามตัวแล้วปู่จะตัดเอาดอกจ้า
ตัดมันก็สิเห็นถึงว่าเป็นบ้าแค่ทำเขียนก็เขียนก็เขียนมานะถึงว่าตัดทิ้ง ตัดแห้งว่าเห็นขาดได้อีนั่งกำก่อนเฮ็ดจังไหนเนาะ มาขาดตายหงายไว้ กลางป่าบ่ให้คนเห็นแทนเนาะ มาขาดตายหงายไว้ กลางให้บ่มีผู้พอแท้เนาะอีพอเอ้ยเขียนจังไรกำก็เขียนบ่ได้ อุกใจเด้ เฮจังใด
สอนเด้อปู่เอ้ย
แท้เนาะโอ้ย แหงแล้วเนาะปากกากระดาษ เว้ายากเว้าท่าแท้เนาะสิเขียนไทยจังไหนเนาะเขียนเลย
มึกสิโยนแล้วปู่
มือที่อยู่แล้วเด้ อุกใจเด้บักแตงมาบ่เป็นบักฮุงแท้เนาะ นกยุงมาบ่เป็นปลาข้าวผู้สาวนั่น ผู้สาวนั่น ผู้สาวนั่นเฮ็ดจังไร บักแตงบ่เป็นบักฮุง
มีคนแอบฟัง
นกยุง
เครื่องในหลาย
บ่เป็นนกเขาแมว ไม่ถือเขียนจังไหนอีนางแตงโม เฮ็ดจังไรจังถือเขียนได้บ่ เขียนหนังบ่ เขียนกอไก่ออกก่อนบ่ กอไก่ก็ยังเขียนบ่เป็นแม่เอ้ย กอเก่า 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 กอ
หืม
ตัวเก่า
กอ เก่า
ก่อเก่าติปู่
มันเป็นจังไรมันจังเป็นจังชื่อ
เป็นจังใดน้อปู่ก่อเก่า
จังบางนั่นตัวมันเป็นกอเก่า มันเป็นน้ำคือมาเป็นตานกเขาบ่อยากเบากะเราจัง มันเป็นกอเก่าเก่า กอเก่ากอเก่าเก่าเห็นไรกอเก่า มันที่เขียนเก่ามาไว้หัวทางไหนเนาะ เก่ามันดูทั้งหลายแบบเสียอื่นบางเยอะเยอะเยอะ กอเก้าเก้า มันเขียนกอเก้า กอเก้าจังคือบ่
โอ
มันบ้อกบ่ได้อีหลีได้ นะ
ปู่ละบอกบ่ได้
ผู้บอกบ่ได้เขียนเอาดีกว่า แต่เขียนแล้วลูกหลานกะเบิ่งบ่ออกคือเก่าเด้อมาตีเป็นการบ้านอีกแล้วบัด ได้แต่กอเก้ากอกอเก้ากอกา มาเป็นจังขัน
เกตเก้าเก้าบ่ปู่
กาแล้วแต่คือว่าฉันเด้อมาอุกมาอังแท้เนาะบาทเนี่ย มาอุกอังเอา ป่านนกเจ้าง้อยขอนแท้เนาะ เป็นตะอุกดูดิ ว่ามันธรรมดามาด่าได้ ผู้เบิ่งก็เริ่มอุกเราได้บาท
ยิ้มตีแล้ว
แต่บอกออกปากคนบ่ค่อยเข้าใจ
ครับ
บอกคลิปเก่ากับว่าบ่ถือว่าค่ะ
จ้ะ
บางหัน บ้านนี้พอเช่าบอกแล้วพอสิเขียนจังคือละห้าออกห้าเบิ่งออกเนาะ
ปูรับฟังอยู่จ้ะ
รับขันนะครับปู่
ฟังข้างหน่อยๆจ้ะปู
มันต้องรับข้างขวาอีพอโอ้เกือบมันหลุดมือแดงเนาะมาเห็นงามแท้เนาะยิ้มบ่สมหน้าสมตาเจ้าของแท้เนาะ
FC ขอ FC ร่วมถวายครับ ครับ
มาผู้งามแท้เนาะพอเห็นว่าผู้ขาผู้หายผู้ขาก็อยากได้เมียงามอยู่ได้
ครับ
อันนี้จากทางช่อง ของดีแม่รวย
ครับผม
ร่วมถวายนะพ่อนะผ่านสื่อ
ครับ
มาร่วมถวายให้ปูตาปูชื่อผาขาว
ครับ
ปูบุญคุ้มปูพุ่มเจ้าชื่อเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องเป็นทักขีพยาน ว่าลูกหลานได้ห่วงถังเราเด้อพอตามคำมันฉันได้เอาให้ลูกหลานโชคโชคมันหมานเด้อลูกเด้อทุกผู้ทุกคน
สาธุ สาธุครับปู่
นะ เหมือนไปบ่
บ่จ้ะปู
อ้าวยังบ่เหมือนเขียนถือว่าลอยว่าน้องบ่
ส่องของเสียเอกกับนางกองกอยจ้ะปู
ว่าแล้วไร อมอ่านพระคาถาผู้ร้อยมีหมดทุกอย่างว่าอีพอ มันขึ้นหนัก มันเอาอีหยังมาใช้ก่อนเห็นบ่
บ่จ้ะปูสายบุญปูหลาย
โอ้
เดียงเลยครับ
ยว่ามันธรรมดานะว่า
สายบุญ
จ้า
หลาน
ปู่หลายครับ ลูกหลานปู่หลาย
มีหลายคือหลายเสียงคุณพุทธดีกามีหอดท้องถนอผุ่มน้ำสกุลกระดาษป่าที่เขาที่ทาง ป่าที่เธอมาคือตาร้ายแถม เห็นหูแบบว่ามันหูนุ่ม ขักแม่เนาะคุณไม่หอยอีนั้นท้องม่วน เอาให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานแล้วลูกเด้อเคาะเข็มเบ้งหายหายพัดหายพายออกมีแต่ถึง